สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อสมบัติอิ่มเอมนะคะเป็นครูผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ทุ่งลุยลายค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 44 ปีค่ะ
ทานยุนฮีมาแล้วนานหรือยังคะทำไมถึงประทับใจยุนฮี
ก็ที่ทานยุนฮีนะคะเขาหมอจุฑามาศเข้ามาแนะนำ
ค่ะ
นะคะ ก็เลยลองทานดู เพราะว่าตัวเองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องฝ้า แล้วคือมีคนทักแล้วว่าเขามาเจอเราแล้วรู้สึกว่าเราหน้ากระจ่างขึ้น
ค่ะ
ให้เราก็เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า แต่พอเราทาแป้งก็รู้สึกว่าแป้งจะเข้าหน้าหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ฝ้าเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะ
ฝ้า ก็เป็นมาได้2 ปีนี้แล้วค่ะ เป็น 2 ปี
ค่ะ
เป็น2 ปีเคยใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายอย่างแต่มันก็ยิ่งทำให้แบบ
ค่ะ
ฝ้าเราเข้มขึ้น
หนาขึ้นเข้มขึ้น
ค่ะหนาขึ้น ก็เลยแบบเราถอดใจแล้วไม่อยากทำอะไรกับหน้าเราแล้ว
ค่ะ
แต่พอดีว่าบอกว่ามีคนมาแนะนำยุนฮีให้ก็เลยลอ
ค่ะแล้วทานยุนฮีมานานหรือยังคะ
งใช้ ก็เข้าอาทิตย์ที่3นะคะ ผิวพรรณนี่เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่าเราเนียนขึ้น
ค่ะ
จากแล้วก็เพื่อนก็ทักว่าเรากระจ่างขึ้น แต่ว่ายังไม่แบบเราไม่หายในทันที
ค่ะ
แต่ก็เราก็ประทับใจตรงนี้ว่าเราทาแป้งแล้วเรารู้สึกว่าเราเนียนขึ้นเราก็
รู้สึกดี
ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานยุนฮีนะคะ
ค่ะ
ก็ให้มาเปิดใจแล้วก็ลองมาทานดู และจะคิดว่าจะประทับใจเหมือนดิฉันค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะยุนฮีผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ
ค่ะ ยุนฮีผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ